หอมอร่อยเกินห้ามใจเนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรู
เอมาละมาละ
วู้ฮู้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
วันสุดท้ายของฟุตบอลโลก
ครับ
นะ
ครับผม
วันสุดท้ายของฟุตบอลโลกแต่ว่ายังไม่ใช่วันสุดท้ายของรายการเรา
ครับ
ใช่ครับ Siamsport football update นะครับผม
นะ ใช่
อ่า
ทางเพจ Facebook อย่างเป็นทางการของสยามกีฬา
ใช่
ถูกต้องนะครับ
วันนี้พบกับเรา
นะ
3 คนนะครับ คุณตังกุยนะครับพี่ยักษ์ดอยแดงและ
ใช่
ครับ
ผมดิกระวินะครับ
อือหือ
โอ้โห
อยู่กับสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับเนสกาแฟเบลนด์แอนด์บลูกาแฟของคอบอลหอม
ครับผม
อร่อยเกินห้ามใจจริงๆครับ
เย
ชงเล้ยได้ไหมอ่ะ อยากดื่มเลยอ่ะ
เอาเลยเหรอฮะ
ใจเย็นดิ
ขออีกสักครู่ก็แล้วกัน
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุยก่อนคุยก่อน
ครับผมอ่ะ
เรียกแขกก่อนเรียกแขกก่อนนะครับ
อ่า
สปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับแน่นอนนะครับมาพร้อมกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันตามเคยนะครับผมเนสกาแฟเบลนด์แอนด์บลูนะครับเอาใจแฟนรายการ
อ่า
Siamsport football update แจกเซตแก้วเนสกาแฟ Limited Edition
อืม
ลายธงชาติทีมในดวงใจทั้งหมด
อืม
9 ใบ 9 ใบเนี่ยเรียกว่า
อือหือ
1 เซตวันนี้
อืม
แจก 3 เซตด้วยกันนะครับผมจะมีผู้โชคดี
อืม
3 ท่าน
27ใบ
ครับผม
โอ้โห
ท่านหนึ่งเนี่ยได้ 9 ใบเลยนะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับแจกกันเลยช่วงท้ายรายการ
อ่า เออ
กิจกรรมของเราในวันนี้นะครับร่วมสนุกง่ายๆ เพียงแค่ตอบเข้ามาว่าคิดว่าฝรั่งเศสหรือว่าโครเอเชีย ทีมไหนเนี่ย จะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก 2018
แค่นั้นเอง
อืม
ง่ายๆแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
ครับผม
อ่ะมาละ มาละมาละ คือสัญญาณภาพอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยยังไงก็ แฟนๆ
ใจเย็นๆ
แจ้งผลมาด้วย
แจ้งมาหน่อย
ครับผม
ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อ๋อเดี๋ยวขอ
เข้าใหม่
เข้าใหม่ดีกว่า
เข้าใหม่
เดี๋ยวเข้าใหม่เดี๋ยวเข้าใหม่ขอประทานอภัย
สักครู่เดียวนะครับผม
สักครู่
อืม
นะครับ